สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ หนูผิง อยู่โรงพยาบาลแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์จากพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าได้ส่งผู้รับใช้ของพระเจ้า คืออาจารย์อาจารย์ซิแตมแล้วก็ทีมงานนะคะ ได้มาได้มาเยี่ยม คนแม่ลาน้อยนะคะ โดยเฉพาะครอบครัวของเรารู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเลยในงานของพระเจ้านะคะ ขออนุญาตเล่านิดหนึ่งนะคะ ว่าก่อนหน้านั้นนะไม่รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์นะคะ ก็ใช้ชีวิตปกติ ในเดือนคริสต์มาสก็ทัวร์คริสต์มาสแทบทุกคืนเนาะ ไม่ได้พักเลย แล้วก็ตั้งแต่ต้นปีมานี้ก็ทัวร์งานขาวดำอีกนะคะ ไประยะทางแต่ละที่ก็ไกลสุดก็เชียงใหม่ค่ะ ที่ล่าสุดที่ไปเป็นงานของโรงพยาบาลนะคะ ไม่มีแพ้ท้องแล้วไม่มีอะไรบอกเลยว่าเรากำลังตั้งครรภ์นะคะ รู้แต่ว่ากินข้าวอร่อยมากเลยเนาะ แต่พอรู้ รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ก็เป็นหลังที่อาจารย์มาเยี่ยมเรานะคะ ในวันที่อาจารย์มาเยี่ยมเราเนี่ย หนูลืมให้อาจารย์อธิษฐานเผื่อนะคะ ว่าหนูเคยแท้งลูก แล้วก็แท้งถัดเอ่อท้องครรภ์ถัดไปเนี่ย หนูอยากให้มันมันสมบูรณ์ หนูไม่อยากไปเจอกับประสบการณ์ร้ายๆนั้นอีกแล้วค่ะ ด้วยความที่วันที่อาจารย์มาก็โปรแกรมมันรันไปโดยที่มันกระชั้นชิดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วหนูก็เลยลืม คือสนใจแต่ว่าให้คนอื่นที่เขายังไม่ได้รับคำอธิษฐานน่ะ ได้รับคำอธิษฐานเนาะ ตัวหนูก็ลืมตัวเองเลยนะคะ ก็แต่ว่าก่อนอาจารย์กลับอ่ะ อาจารย์อธิษฐานเผื่อครอบครัวหนูนะคะ ว่าขอให้หลุดพ้นจากพันธนาการนะคะ เพื่อที่จะไม่เป็นอุปสรรคในการรับใช้พระเจ้า พออาจารย์กลับไปหนูก็นึกขึ้นได้ว่า เออ หนูลืมให้อาจารย์อธิษฐานเผื่อหนูนี่นะ แล้วก็คำอธิษฐานของอาจารย์ในวันนั้นอ่ะ ก่อนกลับอ่ะ มันครอบคลุมหมดแล้วอะค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้า ก็รู้สึก รู้สึกครอบครัวของเราอ่ะ ได้รับพระพรมากมายนะคะ แล้วพอถัดจากนั้นนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า วันที่ สามสิบอ่ะ หนูต้องขึ้นดอยแล้ว วันที่ ยี่สิบเก้า หนูก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ประจำเดือนหนูทำไมมันเลื่อนนานจังเลย พรุ่งนี้จะขึ้นดอย ขอลอง ลองทดสอบดูค่ะ ปรากฏว่า แจ็คพอตนะคะ เป็นสองขีดเนาะแต่ว่าหนูก็ยังไม่วางใจว่าสองขีดเนี่ยจะจะยังอยู่ไหมหรือจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าความเสี่ยงของหนูอะมันเยอะมากเนาะทั้งอายุเยอะทั้งเสี่ยงเบาหวานขณะตั้งครรภ์เสี่ยงแท้งเนาะ คือเสี่ยงสูงทั้งนั้นเลยอะค่ะ แล้ววันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะจู่ๆก็มีเลือดออกอีกนะคะ ยังไม่ทันได้ไปฝากครรภ์ อยู่ๆก็มีเลือดออก มีเลือดออกแบบ อืมที่จริงหนูไม่ได้รู้สึกว่า เออไม่ ไม่ใช้คำว่าลุ้นนะคะใช้คำว่าทำใจ ในขณะที่ยังไม่ได้เจอหมอหมอสูนะคะเจอหมอทั่วไปเขาก็ซาวให้หนูก็มองดูที่หน้าที่หน้าจอไม่เห็นค่ะ แล้วก็เลือดที่ออกเนี่ยมันมีทั้ง เลือดเก่าเนาะเลือดสีน้ำตาลสีเหลือง มีทั้งเลือดสด พอกลับจากหมอเนี่ย ก่อนกลับเนาะหมอก็ตรวจเนาะปากมดลูกไม่ได้เปิดนะคะ แล้วก็ถุงไข่ยังอยู่หมอพูดว่าอย่างนั้นนะคะหนูก็สบายใจแต่พอกลับไปอ่ะเลือดออกอีกนะคะรอบนี้ หยดติ้งติ้งเลยค่ะเป็นแดงสดเนาะ ใจหนูนี่คือไม่มีความหวังแล้วหนูก็ทำใจนะคะ หนูทำใจ หนูก็ทักไปหาอาจารย์ซีแตม ตั้งแต่ก่อนที่ จะจะเข้าตรวจแล้วล่ะค่ะ อาจารย์หนูขอคำอธิษฐานหนู มีเลือดออก แล้ว ผลซาวครั้งนั้นคือถุงไข่ยังอยู่เนาะแล้ว ในทางการแพทย์คือยังมีความหวังแต่ใจหนูอะ ไม่เหลืออะไรแล้วเนาะเพราะว่า มันหยดเยอะพอสมควรนะคะ คือ มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะหนูก็ทำใจ แล้วหนูก็รอวันวันที่หมอนัดก็คือวันนี้ค่ะ เป็นหมอสูเนาะ เป็นหมอสูเชี่ยวชาญเบอร์ต้นๆเลยของแม่ฮ่องสอนนะคะเป็นผอ.หนูเองเนาะ เขาก็ซาวให้ถ้าซาวแบบผิวเผินอ่ะก็ไม่เห็น แต่ด้วยความเชี่ยวชาญด้วยแล้วก็ แต่ต่อให้เขาไม่ได้ ไม่ได้กลิ้งหัวอัลตราซาวด์เยอะเนี่ยมันก็เห็นนะคะ ว่ามีอะไรโผล่ออกมาเนาะยื่นหน้ามานิดๆเนี่ยเป็นเท่าเมล็ดถั่วเขียวเนาะเล็กๆหัวใจหนูมันก็ฟูเนาะน้ำตาหนูจะไหลเลยนะ เพราะว่าก่อนขึ้น เตียงอัลตราซาวด์เนี่ยหนูบอกกับหมอเลยว่า เลือดหนูออกไป หนูก็ ทำใจแล้วค่ะไม่แน่ใจว่าจะยังอยู่ไหม หนูทำใจตั้งแต่ก่อนมาแล้ว พอหนูเห็นเนาะ หนูรู้สึกขอบคุณพระเจ้ามัน มันเป็นเรื่องของ Amazing เนาะมันเป็นเรื่องของ หนูแล้วก็พระเจ้าจริงๆหนูก็บอกกับพี่พยาบาลนะคะว่า ถ้าพระเจ้าจะให้หนูอะยังไง หนูก็ได้แต่ถ้าพระเจ้าไม่ให้ หนูก็ไม่ได้ ต่อให้ทำยังไง หนูก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของพระเจ้ากับหนูเท่านั้นเนาะ รู้สึกสรรเสริญพระเจ้า หนูขอคำอธิษฐานอาจารย์ไปหลายรอบมากนะคะ ก่อนอัลตราซาวด์หนูก็ขออีกนะคะ คือ หนูขอคือใจหนูอ่ะมันแป้วไปหมดแล้วอ่ะ หนูก็บอกอาจารย์ว่าหนูอยากให้พรุ่งนี้มาถึงเร็วๆ หนูอยากรู้ว่าผลอัลตราซาวด์เป็นยังไง คือวินาทีลุ้นอ่ะ หนึ่งวินาทีสามคืนนี้หนูนอนไม่ค่อยหลับนะคะ เป็นสามคืนที่ทรมานพอสมควรเนาะ ลุ้น ลุ้นว่าจะยังอยู่ไหม จะยังไงต่อเนี่ย ก็ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้ารักษาสัญญานะ หนูก็อยากเป็นพยานให้กับพระเจ้า เมื่อเราไว้วางใจในพระเจ้า มั่นใจในพระเจ้า พระเจ้าก็ไม่เคยทอดทิ้งคนของพระองค์ วันนี้ผลอัลตราซาวด์ยืนยันนะว่า พระเจ้าเป็นผู้กำหนดทุกสิ่ง แม้ว่ามันดูเป็นไปไม่ได้ค่ะ ในผ่านไปแค่สามวันอ่ะ มันเห็นตัวได้ยังไงเนาะ เมื่อสามวันก่อนยังไม่มีอะไรเลยนะคะ ทั้งๆที่เวลามันก็ใกล้กัน ก็หนูรู้ตัว หนูรู้ตัวอยู่แล้วค่ะว่าเลือดที่ออกนั่นน่ะ มันคือสด แต่หนูไม่กล้าพูดเต็มปากเนาะ พูดแบบให้กำลังใจตัวเองอะค่ะว่า อ๋อ มันเป็นเลือด เอ่อ ที่ ที่ดีไว้ก่อนเนี่ยค่ะ ทั้งๆที่มันไม่ดี แต่หนูพูดว่ามันดีไว้ก่อนนะ ให้กำลังใจตัวเองด้วยเนาะ อาจารย์ถามว่าเลือดที่ออกเนี่ย มัน มันดีไหม ที่จริงเป็นสีสดนะคะ ทางการแพทย์คือสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่หนูบอกว่ามันดีค่ะ <laughs> แล้วเมื่อคืนนะหนูก็ฝันนะคะ หนูก็ขอพระเจ้าว่า ถ้าพระเจ้า เอ่อ จะให้หนูเนี่ย ขอพระเจ้าให้ทรายบางอย่างเนาะ บอกทางความฝันให้หนูก็ได้ ที่หนูจะมั่นใจว่า เอ่อ เด็กคนเนี้ยมันยังอยู่เนาะ คือหนูลุ้นมาหลายวันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเมื่อคืนหนูก็ฝันว่าหนู หนูไปที่โบสถ์ แล้วไปเจอนักบวช ไปเจอพี่น้องของตัวเอง ไปเจอเด็กๆเนาะ แล้วก็ใส่ชุดคลุมท้องค่ะ แล้วก็ที่เป็นการ confirm อีก อีกอันหนึ่งก็คือชุดที่หนูซื้อไว้อะ ตอนที่หนูไปเชียงใหม่ อันนี้ไม่ใช่ความฝันนะคะ เอ่อ ชุดที่หนูซื้อคือซื้อจริง ตอนที่ไปซื้อหนูแค่แอบคิดเล่นๆเฉยๆว่าเออชุดนี้มันใส่ชุดเดรสเนี่ยใส่สำหรับเที่ยวก็ได้ใส่คลุมท้องก็ได้แค่คิดแค่นั้นแต่ในเมื่อคืนในความฝันคือ หนูได้ใส่มันเนาะหนูได้เปลี่ยน ชุดคลุมท้องนั่นอะเป็นชุดเดรสที่มันใส่คลุมท้องได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการ confirm จากพระเจ้าเนาะแล้วก็ ต้นปีมานี้หนู ได้รับของขวัญ เป็นลิปสติกเนาะอ่า หนูก็รู้สึกว่าเออ ไม่ยังไม่เคยเอาลิปสติกให้เป็นของขวัญให้กับหนูเลยค่ะ แต่ว่า หลังจากอาจารย์มาแล้วนะคะก็มีเป็น ลิปสติกอะค่ะ ให้หนูแท่งหนึ่ง หนูก็ยังงงอยู่นะคะก็ ก็เป็น เป็นข่าวดีมากๆแล้วก็ เป็นการยืนยันนะว่า พระเจ้า สามารถที่จะพระเจ้าช่วยกู้สถานการณ์พระเจ้าทำในสิ่งที่ เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้หนูฟังคำเทศนาอาจารย์ชีแตมนะว่าบางครั้งสิ่ง ที่เราเจอมันก็อาจจะไม่ดีแต่เราพูดว่าดีไว้ก่อนเนี่ยค่ะหนูก็จำเลยนะ แล้วในสถานการณ์ที่มันแย่สุดๆอ่ะหนูก็บอกว่ามันดี ก็ เป็นไปตามที่พระเจ้าบอกผ่านผู้รับใช้ค่ะ ว่า ดีไว้ก่อนมันก็ดีจริงๆขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ